ปัญหาในโลกออนไลน์อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการถูกล่อลวงทางอินเทอร์เน็ต หรือการโดนบูลลี่ จนทำให้เด็กและเยาวชนต้องรับมือกับความเครียดและความกดดันที่ไม่ควรเจอเพียงลำพัง หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดคือการพูดคุยกับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง การสื่อสารอย่างเปิดเผย ช่วยให้เด็กๆรู้สึกปลอดภัย และได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องเมื่อเผชิญปัญหา การสร้างกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ต เช่น การกำหนดเวลาใช้งาน และการเลือกเนื้อหาที่เหมาะสม จะช่วยลดความเสี่ยงจากการเสพติดสื่อและปัญหาออนไลน์อื่นๆ อีกหนึ่งบทบาทที่มีความสำคัญเมื่อเยาวชนอยู่นอกบ้าน อย่างในโรงเรียนคือบทบาทของครู ครูมีบทบาทสำคัญในการช่วยเด็กๆ เรียนรู้เกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อ ผ่านการบูรณาการในบทเรียน และส่งเสริมให้เด็กใช้สื่ออย่างมีความรับผิดชอบ ทั้งนี้การส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ในโรงเรียน ช่วยให้เด็กๆ พัฒนาทักษะการทำงานร่วมกัน และใช้สื่อออนไลน์ในทางบวก อีกหนึ่งบทบาทที่มีผลและใกล้ชิดกับเยาวชนมากที่สุดคือเพื่อน เพราะในบางครั้งเพื่อนอาจเป็นคนแรกที่รู้ว่าเรากำลังเจอกับปัญหา แม้จะช่วยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ แต่การที่เพื่อนรับฟังและสนับสนุนอย่างเข้าใจ สามารถช่วยให้เพื่อนรู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยว และรู้ว่ามีคนคอยอยู่เคียงข้าง ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเผชิญหน้ากับปัญหา ดังนั้นเมื่อเพื่อนเจอปัญหาออนไลน์ เช่น การถูกกลั่นแกล้ง หรือสนับสนุนให้พวกเขาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือแนะนำให้ใช้เครื่องมือที่เหมาะสมอย่าง เว็บไซต์ของ มีลิต Project สองพันยี่สิบสาม โครงการพัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อ เพื่อหาคำตอบและทางออกที่เหมาะสม มีลิต Project สองพันยี่สิบสาม คือหลักสูตรการพัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อของประชาชน เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ทั้งในนักเรียนระดับมัธยมศึกษา และระดับประชาชนทั่วไป เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและความสามารถในการเข้าถึง เข้าใจ นำไปสู่การสร้างการเปลี่ยนแปลงสังคม ผ่านการสื่อสารที่สร้างสรรค์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ อยากให้ทุกคนรู้ว่า ขอความช่วยเหลือได้เสมอ เพราะเมื่อเรามีเพื่อนและคนรอบข้างคอยสนับสนุน ทุกปัญหาก็จะมีทางออก